แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงเด้อจ้าเด้อใส่เห็ด <coughs> ใส่เห็ดพร้อม <coughs> แซ่บหลายมื้อนี้แซ่บนัวแซ่บนัวใส่ปลาร้ากุกไก่นำโอ้สุดยอดเลยครับ โอ้ของแซ่บของแซ่บของแซ่บมาเด้อมาเด้อบาดนี้แซ่บหลาย แกงไข่มดแดงใส่ผักหวานเด้อจ้าเด้อโอ้ใส่เห็ดพร้อมเป็นตาแซ่บหลายอายทวนๆ <coughs> สดร้อนๆเนาะจ้าเนาะโอ้ยแซ่บนัวหลายมีแห้งท้องยาวยิวคักขนาดโอ้ของแซ่บเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงเด้อจ้าเด้อใส่เห็ด <coughs> ใส่เห็ดพร้อม <coughs> แซ่บหลายมื้อนี้แซ่บนัวแซ่บนัวใส่ปลาร้ากุกไก่นำโอ้สุดยอดเลยครับ โอ้ของแซ่บของแซ่บของแซ่บมาเด้อมาเด้อบาดนี้แซ่บหลาย แกงไข่มดแดงใส่ผักหวานเด้อจ้าเด้อโอ้ใส่เห็ดพร้อมเป็นตาแซ่บหลายอายทวนๆ <coughs> สดร้อนๆเนาะจ้าเนาะโอ้ยแซ่บนัวหลายมีแห้งท้องยาวยิวคักขนาดโอ้ของแซ่บเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้